First come first serve นะครับในการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์นะครับของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 คืออะไรคลิปนี้จะมาทำความเข้าใจกันนะครับ หลายท่านนะครับดูคลิปวิดีโอนะครับดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการจองซื้อนะครับแบบ small lot first นะครับหรือการจัดสรรพันธบัตรเป็นรอบๆนะครับไปแล้วนะแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะว่าการจัดสรรเป็นรอบๆเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรแบบไหนนะครับอันนั้นของประชาชนทั่วไป คราวนี้นะครับในส่วนของ first come first serve เนี่ยนะครับเป็นการจัดสรรนะที่ให้กับนิติบุคคลนะครับให้กับนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับได้จองซื้อนะครับซึ่งในการเปิดขายนะครับพันธบัตรนะครับออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 เนี้ยนะครับนอกจากประชาชนทั่วไปนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือคุณเนี่ยนะครับแล้วนะยังมีด้านขวามือซึ่งเป็นนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งมีวงเงินการจองซื้อให้จองซื้อ 5,000 ล้านบาทนะครับเป็นรุ่นอายุ 10 ปี SB 34 C 343 C นะครับนะอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% ต่อปี ซึ่งจะเปิดให้จองซื้อวันที่ 18 19 มีนาคม 2567 จัดสรรแบบ first come first serve นะครับ ซึ่งการจัดสรรแบบนี้นะครับคือการจัดสรรแบบมาก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับ โดยหากวงเงินจำหน่ายคงเหลือน้อยกว่าวงเงินจองซื้อ ผู้ซื้อจะไม่ได้รับการจัดสรรและธนาคารจะตัวแทนนะครับจะจ่ายคืนเงินให้กับผู้ซื้อทั้งจำนวน โดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นใดนะครับ วิธีการจองซื้อนี้สำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรเท่านั้นนะสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับจองซื้อแบบ small lot first นะครับแล้วก็ไปจองซื้อได้ในวันที่เปิดทำการจองซื้อนะครับ ก็รู้เอาไว้นะครับไม่เสียหายกับเรื่องราวเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์นะครับ พันธบัตรตัวนี้นะครับเปิดให้จองซื้อประชาชนจองซื้อนะครับวงเงินจัดจำหน่ายนะครับผ่าน 4 ธนาคารหลักคือ 25,000 ล้านบาทนะครับโดยสามารถจองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท และไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงจะจองซื้อกี่ล้านก็ตามสบายนะครับ โดยพันธบัตรนี้จะมีการเปิดให้จัดจำหน่ายนะครับผ่านนะ4ธนาคารหลักๆนะครับประกอบไปด้วยธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับโดยสามารถที่จะซื้อนะครับผ่าน mobile application เดี๋ยวนี้จองซื้อง่ายๆแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปที่สาขาก็ได้นะครับจองซื้อผ่าน mobile application นะครับซึ่งผ่านตัวหรือจะไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้นะบางคนสะดวกเคาน์เตอร์ธนาคารมากกว่านะครับผ่าน4ธนาคารหลักนะ คราวนี้สำหรับการจองซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือ mobile application กรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผู้จองซื้อที่ไม่เคยจองลงทะเบียนพันธบัตรนะครับต้องติดต่อสาขาเพื่อขอลงทะเบียนพันธบัตรก่อนทำรายการจองซื้อกรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารกรุงเทพสามารถลงทะเบียนพันธบัตรผ่านสาขาหรือ mobile application ของธนาคารและกรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับและธนาคารกสิกรไทยไม่ต้องลงทะเบียนพันธบัตรสามารถจองซื้อได้เลยนะครับส่วนพันธบัตรอายุ 10 ปีจำหน่ายผ่านเคาน์เตอร์ทุกสาขาของธนาคารตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะอายุ 5 ปีเนี่ยนะครับ โทษทีพันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปีของ SB3C3C นะครับก็คือ ตัวพันธบัตรรุ่น 10 ปีนะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอันได้แก่สภากาชาดอย่างเงี้ยนะครับโรงเรียนมูลนิธิเนี่ยนะครับถ้าจะซื้อนะครับพันธบัตรรุ่นนี้นะ SB3C3C เนี่ยนะครับ ต้อง ซื้อผ่านธนาคารนะครับ นี่ที่หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นไม่สามารถจองผ่านแอปได้ส่วนรุ่นอายุ 5 ปีกับ 10 ปีนะครับประชาชนทั่วไปนะจองผ่านแอปได้เลยนะครับเพราะนั้นใครสะดวกจองผ่านแอปก็เชิญเลยนะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งผ่านแอปเป่าตังนะแอปเป่าตังหลายท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลามันมีการลงทะเบียนในช่วงโควิดเนี่ยนะครับจะลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียน เรื่องต่างๆหรือลงทะเบียน ของรัฐบาลน่ะที่เงินคนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันผ่านแอปเป่าตังทุกท่านก็คงจะมีแอปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสะดวกมากขึ้นไปอีกก็คือคุณสามารถซื้อนะครับผ่านสบมนะผ่านแอปเป่าตังสบมจะอยู่ผ่านแอปเป่าตังนะครับสามารถเข้าไปจองซื้อได้เลยสะดวกโคตรโคตรนะครับเพราะรอบที่แล้วเนี่ยผมก็จองซื้อผ่านแอปเนี้ยแหละนะครับมันทำให้คุณสามารถ เข้าถึงนะครับได้ง่ายนะสะดวกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสาขาก็ได้นะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบนะครับไปในวันแรกที่เปิดจำหน่ายก็ได้นะเพราะว่าวันแรกที่เปิดจำหน่าย คนทั่วไปอาจจะเยอะนะ เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเพราะรูปแบบการจัดสรรของพันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยนะครับ จัดสรรในรูปแบบของ small lot first นะครับก็คือจัดสรรนะครับเป็นรอบๆไป เท่ากับว่าการันตีได้ว่าทุกคนที่ไปจองไม่ว่าจะเป็นจองซื้อนะครับวันสุดท้ายนะครับของการจัดจำหน่ายหรือจองซื้อวันแรกของการจัดจำหน่ายนะครับทุกคนจะได้รับพันธบัตรนะครับ แน่นอนแต่จะได้ตามนะครับหรือครบตามวงเงินที่จองซื้อในขั้นต้นหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าใครนะครับหรือทุกคนเนี่ยจองซื้อกันเยอะขนาดไหนจำนวนคนเยอะขนาดไหนหรือตัวเงินในการจองซื้อเยอะขนาดไหนนะครับ นะถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยจองซื้อกันเยอะนะครับจำนวนคนนะจองซื้อกันเยอะมากนะครับ การจัดสรรเนี่ยนะครับที่จะจัดสรรให้ทุกๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบนะถ้าบางคนซื้อ2ล้าน3ล้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึง2ล้าน3ล้านอาจจะได้แค่ล้านเดียวอะไรประมาณนี้โดยประมาณนะครับแต่เป็นการการันตีว่าทุกคนได้แน่นอนนะครับได้กัน ครบทุกคนหมายถึงว่า ได้กันครบมีคนไปจองซื้อนะครับ1ล้านคนก็ได้กัน1ล้านคนแน่นอนแต่ว่าวงเงินนะครับในแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะก็มั่นใจได้เลยไม่ต้องไปรีบนะครับไม่ต้องไปรีบค่อยๆไปนะ ก็เดี๋ยวเราคงพูดคุยเรื่องนี้นะครับกันสักพักหนึ่งจนถึงช่วงที่มีการจองซื้อนะคงจะผลัดเปลี่ยนเอาหัวข้อ topic ต่างๆมาพูดกันนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม.ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 นะครับครั้งที่1นะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะครับ วงเงิน 10,000 ล้านบาทนะครับแอปเป๋าตังจองซื้อได้2รุ่นเลยนะครับเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับโดยรุ่น 5 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3% ต่อปีและรุ่นอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.4% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนลงทุนเริ่มต้น100 บาทสูงสุดไม่เกิน50 ล้านบาทนะครับลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่6ถึง19มีนาคม67นะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะ แล้วก็สำหรับ ธนาคารทั่วไปนะครับธนาคารทั่วไปธนาคาร กรุงไทยอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับประชาชนนะครับวงเงิน 25,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็สำหรับนิติบุคคลวงเงิน 5,000 ล้านบาทสำหรับประชาชนทั่วไปเหมือนกันเลยนะครับ2รุ่นนี้เหมือนกันแค่แยกแพลตฟอร์มในการจองซื้อแค่นั้นเอง สำหรับ ธนาคารเนี่ยนะครับมันเป็นการจองซื้อวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม 67 นะครับไม่จำกัดวงเงินสูงสุดนะครับแต่การจัดสรรจะเป็นรูปแบบของ small lot first นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายคำว่า small lot first กันท้ายคลิปนะครับไม่ต้องกังวลนะส่วนนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทนะครับรุ่นอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยจะน้อยกว่าประชาชนทั่วไปคือ 3% เท่านั้นเองนะครับไม่งงนะมันแยกกันนะครับไม่งงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรมีการจัดสรรแบบ first come first serve นะครับมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนั่นเองนะครับจะคนละแบบกับประชาชนทั่วไปนะ การจัดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 นะครับอ่ะเรามาอธิบาย รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและรุ่นชื่อแล้วกันนะครับระยะเวลาการจัดจำหน่ายวันที่ 11 ถึง 19 มีนาคม 67 นะครับรุ่นอายุและอัตราดอกเบี้ย รุ่นอายุ 5 ปีนะครับจัดจำหน่ายเฉพาะประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับเป็นรุ่น SB293B นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3% ร้อยละ 3 ต่อปีนะครับแล้วก็รุ่นอายุ 10 ปีจะมีแบ่งออกเป็นนะครับ10 ปีรหัส SB343B นะครับซึ่งเป็นของประชาชนทั่วไปจองซื้อได้เท่านั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.4 ต่อปีนะครับ รุ่นอายุ 10 ปีนะครับรหัส SB343C นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3 ต่อปีนะครับ ผู้จองซื้อนะครับเรามาดูรายละเอียดผู้จองซื้อกันในช่วงที่1นะครับวันที่ 11ถึง13 มีนาคม 67 นะครับเป็นวันที่จองซื้อนะครับกลุ่มบุคคลธรรมดาที่เป็นสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับวงเงิน 25,000 ล้านบาทนะครับสามารถจองซื้อทั้ง 2 รุ่นเลยคือรุ่น 5 ปีกับรุ่น 10 ปีขั้นต่ำจองซื้อ 1,000 บาทและไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงแต่มีการจัดสรรแบบนะครับ small lot first เดี๋ยวเราไปอธิบายเพิ่มเติมส่วนในกลุ่มที่2นะครับจะจองซื้อได้ในช่วงที่2คือวันที่ 18ถึง19 มีนาคม 67 นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอันอาทิได้แก่สภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมนะครับสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินจัดจำหน่ายนะครับ 5,000 ล้านบาทนะครับรุ่นเดียวคือรุ่น 10 ปีนะครับขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับ